ค่ะและนั่นก็เป็น สรุปภาพรวมในการจัดงานวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ของจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะซึ่งก็ยังมีอีกหลายหน่วยงานค่ะที่ไม่ได้นำมารายงานให้คุณผู้ชมได้รับทราบรับชมกันนะคะแล้วก็ช่วงนี้ค่ะไปติดตามชมข่าวทางแม่สะเรียงกันบ้างนะคะเป็นข่าวของหลายหน่วยงานในอำเภอแม่สะเรียงค่ะร่วมใจกันจัดงานวันเด็กแห่งชาติเพื่อส่งความสุขมอบให้กับเด็กๆในวันเด็กปีนี้ค่ะ เริ่มต้นกันที่ชมรมพัฒนาสังคมบรรเทาสาธารณภัยอำเภอแม่สะเรียงและสื่อมวลชนอำเภอแม่สะเรียงจัดงานวันเด็กตามโครงการรวมน้ำใจสู่เด็กดอยผู้ด้อยโอกาสมอบไออุ่นสู้ภัยหนาวที่โรงเรียนบ้านดอยเลี่ยมตำบลแม่เหาะอำเภอแม่สะเรียงวันที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ผ่านมาว่าที่ร้อยตรีสุวสันต์บัวงามประธานชมรมพัฒนาสังคมบรรเทาสาธารณภัยแม่สะเรียงนำสมาชิกชมรมพัฒนาสังคมบรรเทาสาธารณภัยอำเภอแม่สะเรียงร่วมกับเหล่าจิตอาสาและอาสาสมัครอพม อปพร ทีมผู้สื่อข่าวแม่สะเรียงและงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลตำบลเมืองยวมใต้จัดกิจกรรมตามโครงการรวมน้ำใจสู่เด็กดอยผู้ด้อยโอกาสมอบไออุ่นสู้ภัยหนาวและกิจกรรมวันเด็กเพื่อเด็กดอยในถิ่นห่างไกลก้าวสู่ปีที่ แปด ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ โรงเรียนบ้านดอยเลี่ยม ตำบลแม่เหาะ อำเภอแม่สะเรียงโดยมีการเล่นเกมร่วมสนุกกับเด็กนักเรียนมอบของขวัญของรางวัลและเลี้ยงอาหารกลางวันแก่เด็กนักเรียนพ่อแม่ผู้ปกครองที่มาร่วมงานวันเด็กแห่งชาติสร้างรอยยิ้มและความสุขให้กับเด็กเป็นอย่างมากค่ะ ทางด้านว่าที่ร้อยตรีสุวสันต์บัวงามประธานชมรมพัฒนาสังคมบรรเทาสาธารณภัยอำเภอแม่สะเรียงได้กล่าวว่าการจัดกิจกรรมดังกล่าวปีนี้เป็นปีที่ แปด แล้วซึ่งปีนี้นอกจากว่าทางชมรมจะจัดงานวันเด็กให้กับโรงเรียนที่บ้านดอยเลี่ยมแล้วทางชมรมยังได้มีการสนับสนุนกิจกรรมอีกสามโรงเรียนประกอบด้วยโรงเรียนบ้านห้วยสุดนาโรงเรียนบ้านห้วยกองเปาะและโรงเรียนบ้านแม่กะไนโดยมีเด็กนักเรียนร่วมกิจกรรมกว่า สองร้อยแปดสิบ คนเพื่อมอบไออุ่นสู้ภัยหนาวให้ผู้ด้อยโอกาสเป้าหมาย สามร้อย คนใน สิบแปด หย่อมบ้าน สี่ หมู่บ้านเขตตำบลแม่สะเรียง ตำบลแม่เหาะ อำเภอแม่สะเรียงและตำบลแม่ละหลวง อำเภอแม่ลาน้อยค่ะ
เด็กนะ ยาย เห็นเด็กแล้วมีความสุข
ขอทีมนักข่าวสักหนึ่งทีมนะครับ วันเราจะเล่นเกมตีกอล์ฟครับ เดี๋ยวไม่ได้ครับ เอาแล้วไม่กอล์ฟของ
พอกันได้เลยสนใจเลยแก
ผู้หญิงนี่เขาจะยาก
เสียงเอาเอาไม้ไงเนาะ
เลยละใจเปลี่ยนไปเปลี่ยนมายิ่ง
ลืมแล้วคุณครูละออ ทำข้างล่างนี้นะคะ